เบิดละเกิด แต่แกเขาไม่จะยืนกอดเดินตั้งกันแท้หรอกไปหาลำบาก ขึ้นมาขึ้นมา
เลยมาวะรักบ่อน
เดี๋ยวมันกินก่อน
เมียน
จำนี่กับมาน้ำเขา ไอ้แกมาเนี่ยพ่อมันดิขึ้นเนี่ย
อืม
เป็นย้อนต้อดมว่ามา
อย่าลวง
จักมาทายหาอย่าง
อย่าลวงอย่าลวงไปนั่นอย่าลวงไปนั่น
มา มาปั๊บก็มีมีเรื่องปั๊บไปปั๊บก็บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปล่า
มีหยังอย่าเฝ้า
เขาไม่ได้ตั้งกล้องอยู่เนาะ
เร็ว เร็ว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 
ทำแล้วนี่
คนละช่องเลยนี่ เนี่ยมาเร็วมาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยเร็ว
เร็วเขาสิถ่ายเบิดก่อนเร็ว
มาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย
เขาก็หิวเพราะเขาเอามาเขาน่ะ แต่ดิใส่รักเตียวเขาบ้านเจเดือนอยู่
แล้วมึงก็บอกเขาเขามาบางหันนี่
เอาอย่าง
มันไปสั่งเขามันเจเดือนไว้
โอ้ยไปถ่ายตั้งชั่วโมงหนึ่ง
เอาพร้อม
มึงบักเหลือมันที่จมเนื้อวันนี้
ไม่ค่ะไม่ไม่ ทำลายใครเป็นคนเนาะ
มึงซับเปลือที่ดึงขึ้นมาเนี่ย ขึ้นจะได้ก็ขึ้นจะได้ก็ขึ้นนาน คนคน
ไม่อยากคุยปะ
ผสมศักดิ์ศรีเลยมาลงไปไหมโอ้ย
จอกซ้ำนี่
ลงไปไหมลงไปไหม
ถ้าจะพอนาทีอยู่ขึ้นหรอ
ออกทางไหนเนาะบัดนี้รถไถเนาะ
เอาข้างไหนนะกูเขาล่อให้เขาเกี่ยวเขาแล้วหมดแล้ว
ไปว่าเฝ้าออกมาเขาสิเกี่ยวเขา
โอ้ยเกี่ยวกับรุ่นเดียว
มึงเรียนมามึงนี่เลย
บัว
มึงเรียนแห้งๆนี่ขึ้นพรวด
บัวบัวโอ้ยซ้ำนั่นไปไปได้ได้นั่น
เอาลองมึง
มึงซ้ำนี่ยังมาได้ดุ
เร็วๆ
เบิดเที่ยงแกว่าจังหอบ
รถตัวไตรเลยนะ เอ๊ะบาสร้างเลยช่วงนี้นะ
ไปไหม
เขาไม่ได้คิดง่ายยังเนาะใครคิดยากรถไถนะมันสิออกบ่ได้นะ
เฮ้ย
บัตรตัวมันบัตรไปอะไรยังสิออกเลย
ไม่อยากเลยล่ะถอยไป มันก็ขึ้นง่ายโพดสมศักดิ์ศรีเลย
ถอดถอดเอาไว้แล้วเขาก็เสียบเลย
ป่าเขามืดมาแล้ว
ตอนตอนสั่งสั่งขับสั่ง
ได้ได้
สั่งกับเขาเห็นคันนี้ขี่ผ่านอยู่
อืม
ปลาเรานะปลาเราจะจับ มันเอาสติกเกอร์ลูกเราหากินในนี้รถไถคือกันไหม
ไปไถหน้าทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนทอขึ้นลงเราอยู่ปลาเรารถปลาเรา
อืม เออเอาแฝดเลยเนาะ
ปลาเรา
ปลาเราปลาเรา
รถบ่ได้หรอกรถ
งานหลายแถวเนี่ย
รถขายพวงมาลัยมึงเนี่ย
เออตีแต่พวกมาหลายๆหน่อย
แต่ แต่พวงมาลัยนี่ก็ส่งงวดเบิดไปงวดหนึงเหรอซื้อพวงมาลัยนี่ ไม่ใช่รอท้ายเขาวิศวะ เป็นง่อยเป็นรถยางงามเลย
งาม
มันมันยอมเปิดหน้า
งามงาม งามงาม
อืมขนใส่อยู่
เป็น ผู้สาวงามบ่
โตไปไงหน
สาว พอได้อยู่
พอได้
พอได้อยู่ พอได้เบิดเลยเจ้า
พี่น้องเขาที่เป็นบาท ประมาณจะไป
แต่จะลง TikTok กันล่ะคลิปสั่นโพด
เอ้ยมึงมาเกี่ยวเขายืนกูมาเกี่ยวกูเกี่ยวเขาลม
โอ้ โหมัน
เจ้าเบิ่งเอาเด้ออีซี่สับเปลือนมาหยาดงานสองหลอด
ติดกันเลย
เห็นบ่มันจมเลยเห็นบ่
มันบาปมันถึกสิก
เกี่ยวเบิดเลยเลยนี่เอานี่คุณสิเกี่ยวไปมาหน้าต่อตรง
ไปเลยใจเลย
หน้าพญจุยอยู่
ใจไปเลย
จ่ายค่าซี่อยู่นี่ละ
เอ้ยเขายื่นไม่อยากเขายื่นเขายื่น
ใจเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เกี่ยวหน้าพญ
ยังนับหนุน
ช่วยเด่นกับลุงเราบางอย่าง
เอซี่เจ้าเบิ่งเด้อเมื่อเช้ามันไปกินข้าวกับแกงพะโล้อยู่เฮียนข่อย มันมาเกี่ยวงานเหรอ
หมู่บ้านนี่แน่มึงโอ้ทวงนี่เป็นตาเด็กเกี่ยวทำไมเด็กเกี่ยวซ้ำ
แต่เขาดังตั้งของพระยี่จุ้ยอยู่นะ
แค่ผิวปากเลยเด็กเกี่ยวหรอ
ของพระยี่จุ้ย
เดี๋ยว
นี่ครับขอหามันบาปกับงานนี่มือกายผมเกี่ยวล่มเบิดคู่หน้าเลยครับเกี่ยวให้ ผู้หนอดสู้กันทั้งในครับ ที่นี่บักเลอมันมาเกี่ยวครับ
เรียนใจเกิด
เดี๋ยวก็สิแก้มือครับทายต่อไป แผนกกับค้นเขา ปิดฝาขอบกันครับ ไปเมเกอร์ เจ๊กาเขาสิเกี่ยวเขา แลนไปเลย
อย่าหาทำอย่าหาทำ
มึงอย่าตะขาวไปนั่นรถเกี่ยวเขาสิตอบแทนมึงก็สิดึงมึงขึ้นดอกไป เดี๋ยวก็สิดึงให้ขึ้นดอก ไม่ได้กูขับให้ ไม่กูขับให้ เกอมึงเรียนมาอย่างเงี้ยก็ขึ้นในเร็ว
โอ้
ไม่ได้กูสิขับให้ลงมา
นี่นี่เล่นผ้าผ้าลองทางไปนี่
ฝนตกบ้านสว่างเด้อเป่าเกี่ยวนั่น
ฮะ
ฝนตกอยู่บ้านสว่าง
แม่นบ่
นี่มันหน่อยใส่หนาคอยมาก
โอ้ยกี่ตัวเก่งเนาะ
อีหลีฝนตกอีหลี
เก็บใบยูค่าออกเลยเด้อเก็บหลักฐานเลยเด้อเขาจะมาเห็นเลย
โทษแล้วแต่เขาสิเก็บชอบ
มันเกี่ยวกับโลกฟันพูดเลยเนาะ <laughs> ไทเกอร์แกกาเขา มึงคือเรียนแอบเขาในวันนี้เรียนมาลงมองบวกเลย
อย่าให้คอยไปแอบทางร้ายมันล้มหน่อยคอยเล่นหนาสอง
บุล่มหรอก เนี่ย เนี่ยมันเป็นหลายอย่าง ลุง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 
แข็ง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 
เออ
ไปเลยไม่ต้องคิดไปเลย
โอ้แข็งพนักงานยัง
เกียดไปได้ห้าเกียด เกียด
เฮ็ดจังได
เกียดเสียกันแน่เลย
อ่ะเรียบร้อย เรื่องที่ดีเนี่ยมันน่าโชว์นะ ยกข้าวก็ได้นี่
หนูออกมาเป็นพิธี
ไหน
<laughs> อยู่บ้านเดี๋ยวโดนบท
ทำไม
ดูแม่เทศ
เกี่ยวอะไรเราทำดี มาเกี่ยวข้าวช่วยพ่อช่วยแม่แม่ไม่บ่นหรอก
เฮ้ยมูเจ้าท่านเห็นอย่างกันเนาะ
อืม
มูจ้ะ ประตู
ดันเลยอิบครับ
มูจี้ มูจี้พลือป่าบ้านดันเมืองมูจี้เลย
เราก็เก็บหลักฐาน
นั่นแหละปัญหามันอยู่ตรงนั้นเลย
นู่นเบโอเนาะเปรมเลยเงี้ยสุดเลย
จากมาดักเทน้องพองเนี่ย
ยมหมดเต้น เออนี่อยู่อันนี้เด้งเลย เฮอหม
<laughs>
ออนไลน์
เครื่องบิน
เฮ้ยนายทำอะไรบ้างเนี่ย
หนูเหรอ
อืมไหนก๋วยเตี๋ยว
นู่นไงนู่นอยู่นู่น
แยกถุงมาปะ
ไม่เอากระนิ้วให้เนียงหน่อยเดี๋ยวเนียงเกี่ยวโชว์
แย่ ไม่
เร็ว
ไม่
แล้วก็ถ่ายลงเฟซให้เพื่อนดูช่วยแม่เกี่ยวข้าว
ไม่ใช่
สักกำหนึ่งนี้เราพอได้หน้าทำนี่ก็ได้ทำเหมือนแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ลง สาววิศวะมาเกี่ยวข้าวช่วยแม่ หาไม่มีนะแบบนี้
สางภาพสางภาพพระปานโตดม
อืม
<laughs>
แสนดี
เราเป็นช่างภาพ ชอบสร้างภาพ
คิวเลย
ยกข้าวก็ได้ยกข้าวขึ้นรถ
โอ้โห
ไม่ใช่คิวกัน
แม่ให้อาทิตย์เท่าไหร่ไปเรียน
มันเที่ยงตรงนี้
ให้เป็นครึ่งเดือน
เท่าไหร่
ถ้าถ้าทั้งเดือนก็หกพันอันนี้คือแบบรวมทุกอย่างเลย
นี่ หกพันเรียนไม่รู้เรื่อง ไม่เอาหรอกเรียนไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
ต้อง ครึ่งเดือนหกพันป้าเดือนละหมื่นพุ่นนะ นี่พอ
มันจะต่อโท
เดือนหนึ่ง
ถ้าต่อโทมกลับมาคุยกับใครไม่รู้เรื่อง
เนาะเป็นไร
ตอนนี้ก็คุยไม่รู้เรื่อง
ต้องไปคุยกับพวกเดียวกันไงคุยกับพวกเราเรา
อืม พูดไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยวคุยกับแม่หนึ่งแม่พูดอะไรนี่แม่หนึ่ง
กลับ หมดแล้วโจรกลับลืมหมดแล้ว
ประตูแล้วเนี่ยเขาจะว่าเราไหมเนี่ย
บอนไตรจะมีน้ำนิดนึงไงจะได้เลยน้ำเต้าไม่มีน้ำ กระรากระทาง
หึ ไม่ขี่เข้ามาเนี่ย
ตัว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  มันเป็นอันนี้ซื้อดอกเป็นแองห้อยแหกห้องซื้อ ไม่จมหรอก ดินแข็งอยู่ ให้ลูกน้องขึ้นแล้วครับ ลูกน้องเขาแก ตบเคียงอีกเขาแกเร่งอีกนั่น นี่มันเขาแกจีเหาะไอ้มึงเลย
ครับผมก็เป็นเสียเลยเนาะได้ลูกพี่ครับ
นั่นบอกเบิ่งตัวอย่างเลยเขาตบเร่งแห้งกว่าลูกพี่มานี่ เขาเร่งหนักๆเลยสร้างมันบอกว่าลูกพี่เฮ็ดให้เบิ่งมาสั่นอย่ามันเงิน ครับมันนี่มุนลูกพี่นี่เบิ่ง
อยากโชคกองเหรอวะ
เจ้าของเจ้าของเอาบ่ผ่านนี่เขาต้องเบิ่งตัวอย่างเขาตบเคียงเขาขึ้นไปเขาไปตบอีก ตู้เนื้อตู้เนื้อ เครื่องมันเคยเปิดตู้วะ มันเคยได้เปิดตู้วะ
มันน้ำแก้วเหี่ยวว่าไปนะ
เดี๋ยว
ขั้นหนึ่งไหม
ไปน้ำเมียเลยฝากเมียไปเลย
เปิดดู เกี่ยวเอาลงจมน้ำเลย
ไปจกเลยนะ ไปจกขึ้นในลูกตะแกรงนี่สิ
เดี๋ยวจบ